ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
โอเคผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะอาจารย์ต่อไปเป็นลัคนาราศีตุลค่ะ
ครับ โอเคตุลมาแล้วนะครับโอเคงั้นผมไปแล้วสวัสดีครับเอายัง
โอ้เดี๋ยวก่อนค่ะอาจารย์
ตุลลัคนาราศีตุล ไปได้ไงล่ะอีก6อันและสำคัญด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ลัคนาราศีตุลลัคนาราศีที่ดาวราหูเล็งลัคนาอยู่ มนุษย์ยูจะย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะในวันที่7กรกฎาคม
ค่ะ
เสาร์ยังคงอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานได้เกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยคสรุปว่า ชาวตุล
หนูลุ้นหนูลุ้นไปด้วย
ลุ้น กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชะตาชีวิตที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุน แล้วก็มีโอกาสจะได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านช่องสถานที่ทำมาหากิน
ค่ะ
จะซื้อจะขายที่ดินมีโอกาสประสบความสำเร็จ
อืมเริ่มต้นมาก็ดีเลย
สมมุติว่าน้องการมีที่ดินอยู่ที่ไหนดีอะสาท
ค่ะอุ้ยรวยเลยอะค่ะ
ร 15 ไร่
อือหือ
แล้วจะขายตั้งนานก่อนหน้านี้
ค่ะ
ขายไม่ลงตัว
ไม่ได้สักที
คุยกันเหมือนจะซื้อแล้วไม่ซื้อ
ค่ะ
ครึ่งปีหลังไปลองดูสิ
เฮ้ย
สำเร็จ หรือ
ลองฝันก่อนละกันก่อน
ไม่ใช่จริงเป็นจริงๆในทางกลับกันหนูมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งหนูจะไปซื้อที่แถวๆอันนี้เปลี่ยนมาเอาพระราม 4คุยกันมาตั้งนานแล้วไม่จบยื้อไปยื้อมาชักเยอะเอาคนแบบไม่ลงตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งปีหลังเนี่ยไปคุยใหม่ สำเร็จ
หนูอยากมาเป็นตุลเลยค่ะตอนเนี้ย
หนูนี่ก็ไปทุกราศีที่เขาดีๆนะ
<laughs>
เว้ยเฮ้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานแต่อยู่บนพื้นฐานแห่งความเหน็ดเหนื่อยนะ
ค่ะ อืม
เพราะดาวเสาร์เล็งไปยังเรือนการงานต้องบวกถ้ามีดาวเสาร์ส่งผลเมื่อไหร่ให้บวกคำว่าเหนื่อยเข้าไปด้วย เพราะว่าเสาร์มันเป็นดาวที่ต้องลงทุนลงแรงแต่ก็ได้รับความสำเร็จอย่างดี
เหนื่อยแต่ดีอืม
แล้วก็สมมุติอีกเหมือนกัน
ค่ะ
สมมุติว่าที่ผ่านมาชาวตุลมีโปรเจกต์ที่เริ่มอยากจะทำแล้วติดติดขัดขัดทำไว้ครึ่งครึ่งกลางๆ
ค่ะ
ไปเริ่มใหม่ครึ่งปีหลังเนี่ยสำเร็จ
อืมถือว่าเป็นลัคนาแห่งการ ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้น
วงเล็บคำว่าลงทุนไปด้วย
อ่าแต่ว่าต้องลงทุนแล้วก็อาจจะเหนื่อยนิดนิดหน่อยหน่อยเหนื่อยบ้างแต่ว่านำมาซึ่งผลที่ดี
ถูก อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่ามีใครคนหนึงบอกน้องกันว่า จะยกมรดกให้
อุ๊ย
พูดมาตั้ง 2-3 ปีแล้วไม่ได้สักที
อุ๊ย
พอมาถึงช่วงครึ่งปีหลังสมมติหนูเป็นตุลนะ
ค่ะ
จู่ๆอ่ะถึงเวลาแล้วเซ็นให้หนูเลย
อ๋อ
นี่คือชาวตุล
อืม
นะครับแต่ก็อย่าได้ดีใจไปจน
เออกระเริกนัก
นะฮะให้รู้ไว้ว่า ชาวตุลนั้นนะครับดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนอริ
ค่ะ
ศัตรูคู่แข่งขันที่เคยขัดแย้งกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันสุดท้ายแล้วจะเคลียร์กันได้
อืม
เคลียร์กันได้แบบอัศจรรย์เลย
ค่ะ
แต่ อย่าไปสร้างศัตรูหรือข้อขัดแย้งใหม่ อย่าลืมนะไม่เหมือนกันนะ
ศัตรูเก่าเคลียร์ได้แต่ถ้าศัตรูใหม่ห้ามสร้าง
อย่าไปมีข้อพิพาทใหม่ๆเด็ดขาดคนเก่าจะทะเลาะกันยังไงให้แทบตายหาสุดท้ายแล้วจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้หรือว่าเอ้ย
ค่ะ คืนดีกัน อืม
แม่งจบๆไปไม่อยากอะไรมากมายอันนี้คือเก่า
อ๋อ ค่ะ
แต่อย่าไปสร้างใหม่นะ ไปสร้างความขัดแย้งใหม่ๆศัตรูใหม่ๆเนี่ยมันแข็งกล้าแล้วก็ทำให้เราเองจุกจิกใจชิบหายเลย
ค่ะ
ฉะนั้นต้องแยกให้ออกใน2เรื่องนี้ไอ้ที่เคลียร์ไปแล้วจบนั้นถือว่าดี
อืม
อย่าไปสร้างใหม่โดยเด็ดขาด
อืม
นะครับ
เรื่องของหัวใจอะค่ะอาจารย์
สำหรับเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจนั้นผมให้คำนิยามแบบนี้ดีกว่า เป็นช่วงปีแห่งความโชคดีในเรื่องของ เซ็กส์
ว้าว
อะไรเนี่ยเสียงอะไรมันมาทำไม พู
<laughs> เห็นไหมคะอาจารย์พอพูดเรื่องเนี้ย
ดเรื่องอื่นแบบว่าเรื่องอื่นแบบว่าไม่มีเสียงพวกนี้ มันเป็นอะไร
พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บทุกคนรู้สึกแบบกระชุ่มกระชว
อ๋อนะครับก็เป็นผลดีในเรื่องแบบนั้นหรือว่าเรามีความรู้สึกใครที่ขาดหายสิ่งเหล่านี้ไปมันจะกลับมา
ย อืม
แต่มันก็ไปเล็งดวงลัคนาอยู่ด้วยอย่าหลงระเริง
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดคุณไปให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็ทำให้เราจุกจิกและวุ่นวายใจได้
อ่า
ใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วระวังที่สุดในเรื่องของรักซ้อนในช่วงที่ราหูมันเล็งลัคนาตรงนี้
รักซ้อนซ่อนเงื่อน
นะครับหรืออีกในหนึ่งนั่นหมายความว่าเราอยู่ของเราดีๆ
ค่ะ
มันก็มีคนอยากจะมาสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเรา
อุ๊ย
อย่าลืมว่าราหูนั้นมาจากเรือนปุตตะหมายถึงเด็กบริวาร เรื่องเซ็กส์เรื่องความรักถ้าใครไปเกี่ยวข้องกันแล้วไม่คุมกำเนิด ระวังจะมีเด็กมาเกิดนะบอกซะก่อนชาวตุลนะ
อ๋อเออไม่ถ้าสมมติว่าคนที่พร้อมก็คือเตรียมตัวได้เลย
โอ้ยทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปนะ อ่ะ พร้อมก็โอเคแล้วก็ไม่เป็นไร
เออแต่ว่าถ้าใครที่ไม่พร้อม
ระวัง
ระวัง
เอางี้ใครที่อยากจะมีบุตรมีลูกตั้งนานแล้วไม่มีเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้หรือไม่ก็คือ
มีแน่ อืม
ภรรยาเราหรือคู่เราอาจจะท้องได้ แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมระวังให้ดีเลยนะผมบอกก่อนเลยนะว่าอังคารไอ้ราหูไปอยู่เรือนอังคารเนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
และเล็งดวงเกิดเราด้วยนะฮะราหูมาจากเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหมายถึงเรื่องเซ็กส์เรื่องความสุขในเรื่องของ เซ็กส์ต่างๆด้วย ฉะนั้นก็ดูให้ดีก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสจะขยับขยายงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลมีเดียให้ไปได้ในทางที่ดียิ่งขึ้นแต่ก็ต้องเอาไปใช้ให้ถูกทาง
อืม
ในทางกลับกันอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมาก ชาวตุลนะครับที่มีคู่ซ้อน
มีคู่ซ้อน
หรือว่ามีคบหาใครซ้อนๆความรักมันนัวๆหนุบหนับนุงนางอยู่ ระวังเรื่องโซเชียลมีเดียให้มาก
อุ๊ยอาจจะโป๊ะแตกเหรอคะอาจารย์อืม
นะนี่มันทั้งสองอย่างเลยนะบอกก่อนนะไอ้เล็งรักนี่ไม่ธรรมดาผมเนี่ยเฝ้าสังเกตไอ้ดาวพวกนี้มานานมากต่อมากแล้วบางทีมันเรา
ค่ะ
ลืมมองไปอะว่า
แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องความรักมือที่สามหรืออะไรพัวพันอะไรแบบเนี้ยชาวตุลคือมาตั้งแต่ต้นปีเลยปะคะอาจารย์
ก็นี่ไงราหูมันมาเล็งรักไง
อ่า
ทีนี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ยถามว่าแล้วมันเริ่มเล็งรักเนี่ยมันจะส่งผลตอนไหนมันก็แล้วแต่พื้นฐานดวงแต่ละคน
ค่ะ
แล้วก็ดาวที่เข้าไปสัมพันธ์กับลัคนาในองศาที่ใกล้เคียงกันหรือสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่องศาใกล้เคียงกันนี่คือนัยยะสำคัญของโหราศาสตร์แต่ในการพยากรณ์ตรงเนี้ยเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ดีก็คือดีนะไอไม่ดีก็คือต้องระวังฉะนั้นสมมุติว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะใครมีคู่ซ้อนอยู่คิดจะไปเดินฉุยฉายไปอุ้ยแบบว่าดูหน้าผมนี่อุ้ยแบบว่า
ค่ะ <laughs>
อย่างเงี้ยระวังระวัง
ค่ะอ่ะอย่างนี้งานดีเงินก็ค่อนข้างดีความรักก็ถือว่าไม่แย่มากแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการงานเต็ม10หนูว่าได้สักประมาณ7 7.5ได้ไหมคะอาจารย์
ก็ได้อยู่เอางี้ถ้าเกิดตัดไอ้เรื่องที่ผมทำหน้าอุ้ยเมื่อกี้ไปได้นะผมว่าดีมากเลย
อ่า
งานก็มีความสำเร็จไอ้เรื่องเงินนี่ไม่ต้องห่วงเลยรับเงินทุกวัน
ค่ะ ว้าว อืมถือได้ว่าเป็นช่วงทองของลัคนาราศีตุลเหมือนกันนะคะ
จริง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุล
ค่ะ
ใครที่ทำงานที่มีบริวารเยอะๆ
ค่ะ
ในช่วงจังหวะที่ดาวตรงเนี้ยดาวราหูมาเล็งรักเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่าองค์กรของคุณจะยิ่งขยายเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ถือว่าเซ็งลี้ฮอนะไม่ใช่เสียหายเลย
ฮ่อฮ่อ
นะครับก็มีแต่อันเมื่อกี้ที่ผมบอกให้ระมัดระวังเท่านั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ โอเค ค่ะค่ะ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล